สวัสดีครับ ตอนนี้ผมนะครับ AdminPong เนี่ยอยู่กันที่งานเปิดตัว ASUS ของใหม่ประจำปี 2022 นะครับ ที่มีการเปิดตัว ASUS เนี่ยอยู่หลากหลายรุ่นเลย แต่ว่าในวิดีโอตัวนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมพามาดูตัวท็อปสุดกันเลยดีกว่า กับ ASUS Zenbook Pro 16X OLED นะครับ ผมขออนุญาตถอดหน้ากากหน่อยนะ ตอนนี้ไม่มีคนแล้ว เอ้ยค่อยยังชั่ว มา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมขอพามาดูสเปคกันก่อนละกันนะครับ CPU เนี่ยเป็นตัว Intel Core i9 1290H นะครับทำงานแบบ 14 Core 20 Thread นะครับ P Core E Core ที่ความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 5 GHz ด้วยกัน ก็ถือว่าเป็น CPU เบอร์แรงเบอร์ใหม่ แล้วก็มีความล้ำหน้าในการใช้งานจริง ๆ นะครับ มาพร้อมกับตัวการ์ดจอแยกเป็น NVIDIA GeForce RTX 3060 รองรับเป็นตัว NVIDIA Studio Driver ด้วยเพื่อการทำงานสาย Content Creator ที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ได้แรมมาเลยขนาด 32 GB LPDDR5 แบบ On Board นะครับ ได้ตัว Storage เนี่ยเป็น SSD M.2 นะครับ Gen 4 1 TB ด้วยกัน แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้เป็นแบบ 4K นะครับ สัดส่วน 16:10 นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 3,840 คูณ 2,440 พิกเซล กับ sizing หน้าจอ 16 นิ้ว ผมบอกเลยว่ามันโคตรเทพนะครับ มีค่า DCI-P3 เนี่ย 100%จากการที่มันเป็นจอ OLED นะครับ ฉะนั้นแล้วเรื่องของการแสดงสีสันความสวยงามนะ ความเที่ยงตรงอันนี้ดีเยี่ยมแน่นอนในการใช้งานเรื่องของตัว Creator แล้วก็ผมให้ทีมงานแพนกว้างๆหน่อย ให้เห็นว่าเขาเนี่ยเซตฉากไว้ประมาณไหนนะเห็นว่ามีการเซตฉากเอาไว้ว่าเนี่ยเป็นแบบสาย Creator เลย สายพอดแคสต์ การทำเพลง การตัดต่อวิดีโอ การถ่ายภาพ เอ๊ะผมสงสัยตัวเนี้ยเขาลืมเลนส์ไซส์ 1.8 หรือเปล่านะครับ ผมก็ใช้กับผมได้นะ ผมใช้โซนี่อยู่ โอเค กลับมาที่เครื่องดีกว่านะครับสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็ถือว่าเป็นในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กสาย Content Creator ตัวจริงเลยที่ทาง ASUS เนี่ยตั้งใจ ใส่เต็มทุกอย่างนะครับ ทั้งในส่วนของตัวลำโพง 6 ตัวด้วยกันนะ Dolby Atmos นะครับลำโพงเป็น Harman Kardon นะ มีเรื่องของตัวหน้าจอบอกไปแล้วเนาะนะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นแบบยกพิเศษขึ้นมา มีของตัวไฟนะครับแบบ RGB ด้วยนะ ผมพามาดูในส่วนของตัว Dial ตัวนี้นะครับที่เราสามารถเนี่ยปรับแต่งได้หลากหลายในการใช้งานจริง ๆ แบบนี้เลยเห็นไหม มันเป็นแบบแตะนะครับแบบ touch แล้วก็หมุนควงไปมา เราสามารถปรับโหมดการใช้งานได้ เวลาเราใช้งานตัวโปรแกรมตัว Photoshop ตัว Lightroom หรือว่า Premiere Pro เป็นต้น อย่างที่โน้ตบุ๊กทั่วไปไม่มีการ แต่ว่า ASUS เครื่องนี้เขาใส่มาด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตัว Touchpad เองเนี่ยเป็นแบบ เรียกว่า haptic ก็คือเป็นมอเตอร์สั่นนะครับ มันจะไม่ใช่การกดลงไปจริงๆนะครับ แต่ว่าเป็นการสั่นสั่นให้เรารู้ว่าเรากดลงไปผมก็ถือว่าเป็นความล้ำหน้าเลยทำให้เราสามารถใช้งานได้ยืดหยุ่นแล้วก็หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของตัว Number Pad นะครับก็มีมาเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นเรียกว่า sizing ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ 9 เซนคูณ 15 เซนด้วยกันนะครับ ถือว่าใหญ่โตที่สุดสำหรับตัว Number Pad แล้วที่เป็นแป้นตัวเลขด้วยกันนะ สามารถเลือกปิดเปิดใช้งานได้นะครับแล้วตัวไฟคีย์บอร์ดเองเนี่ยมีความพิเศษก็คือว่าเป็นไฟ 2 ชุดนะครับมีเป็นแบบสีขาวปกติอีกชุดหนึ่งแล้วก็ไฟ RGB อีกชุดหนึ่งทำให้ในการปรับแต่งของสีเนี่ยมีความเที่ยงตรงสูง เวลาที่เราเปิดใช้งานนะครับสีขาวมันก็จะนวลตากว่าสี RGB ผสมกัน ส่วนเราสามารถใช้งานผสมผสานกับตัว RGB ได้ด้วยนะครับเห็นว่านอกเหนือจากตัวคีย์บอร์ดแล้วนะครับที่สามารถเรียกว่าเอียงรับกับมือนะครับมีลำโพงเอียงรับกับเราเนี่ยตัวแสงตรงนี้นะครับ Ambient Light ก็จะมีมาประกอบด้วยกันอีกด้วยนะล้ำไหม ล้ำไหม อารมณ์เหมือนกับเราเข้าไปรถยนต์แบบหรูหรานะครับก็จะมีไฟ Ambient ในรถยนต์ประมาณนี้ สามารถตั้งค่าไฟ RGB ได้ แล้วก็สามารถแสดงเอฟเฟกต์บางอย่างได้ด้วย อย่างเช่นการเปิดเครื่อง หรือว่าในการต่อกับพอร์ต USB ต่างๆ ก็จะมีไฟแสดงสถานะว่าตอนนี้มาทำงานอะไรยังไงอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีปากกามาให้ นั่นหมายว่าการันตีเลยว่าสามารถใช้งานเรื่องของการ touch screen ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานปากกาเนี่ยลง detail วาดรูปจดบันทึกลงไปได้อีกด้วย ถือว่าแบบเขาใส่เต็มหน้าจอก็ใส่เต็มลำโพงก็ 6 ตัวใส่เต็มชุด Input Device เนี่ยก็ใส่เต็มตัวคีย์บอร์ดนะครับตัว Touchpad นะครับตัว Dial ตรงนี้อีกนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัวเครื่องกันหน่อยดีกว่า ผมขออนุญาตถอดอะแดปเตอร์ออกมานะครับ จะได้เห็นตัวเครื่องเต็มๆ ด้านหลังเองเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ ASUS นะครับฉลอง 30 ปี มีไฟ RGB ด้วยสามารถปรับแต่งได้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเองโดยรวมทั้งหมดเนี่ยใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ผ่านกระบวนการ CNC เนี่ยมาเป็นอย่างดีเลย สีสันนี่ชื่อว่า Tech Black ก็คือเป็นสีดำที่ดูแล้วให้ความพรีเมียมแล้วก็สวยงาม มีรัศมีเซนเนี่ยเปล่งออกมาจากตัวโลโก้เขานะครับในส่วนนี้ ทั้งฝาหลังเอง ด้านในเองแล้วก็ด้านใต้ตัวเครื่องอีกด้วยนะครับ ในส่วนของตัวชุดระบายความร้อนเนี่ยจะเป็น AAS Ultra Active Aerodynamics นะครับ แล้วก็เรียกว่าดูดลมเย็นเนี่ยใต้ชุดคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เป่าลมร้อนออกทางด้านหลังนั่นเอง สามารถเอียงรับกับมือเนี่ยได้อยู่ที่ 7 องศาด้วยกัน ก็ถือว่าออกแบบมาให้ถูกต้องตามหลัก ergonomic เลย ในการที่เราเนี่ยพิมพ์งานนะครับ หรือว่าตัวลำโพงเองเนี่ยก็จะยิงเข้าหน้าเลยเรียกว่าลำโพงเนี่ยยิงแสกหน้าเราเลยนะ แล้วก็ช่วยนะครับในเรื่องของตัวการระบายความร้อนอีกด้วย ถือว่า เป็นเทคโนโลยีที่ผมว่า ASUS เขาตั้งใจทำออกมาเนาะ นะครับ แล้วก็ถือว่าได้ DNA มาจากตัว ROG รุ่นก่อนอีกด้วยนะครับในส่วนนี้ ส่วนอื่นๆนะครับตัวสติ๊กเกอร์เองนะครับมี Pantone Validate อยู่แล้วนะครับ การ์ดจอเป็น GeForce RTX Studio สติ๊กเกอร์ Intel Core i9 แล้วก็มีฟีเจอร์มากมายนะครับ เรื่องของตัว AAS Plus นะครับบอกไปแล้วนะ มีเรื่องของตัว Intelligent Lighting นะครับ เราสามารถปรับแต่งไฟได้หลากหลายเลย แล้วก็สามารถเรียกว่า Active กับการใช้งานของเราได้จริงด้วยนะครับ มีในส่วนของตัว Control นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว Dial ของเขาสามารถใช้งานกับตัว Adobe ได้ยืดหยุ่นเลย มีกล้องเป็นแบบ Full HD นะครับ ให้ภาพที่คมชัดเลยเวลาที่เราวิดีโอคอลใช้งาน แล้วก็มี IR เข้ามาด้วยช่วยปลดล็อกในการที่เราเข้าใช้งานตัวเครื่องเพื่อความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับ มีความดังของเสียงเพิ่มขึ้นมา 3.5 เท่าด้วยกัน จากการที่ใช้ตัวลำโพง6ตัว แล้วก็มี Smart Amp ลำโพงก็เป็น Harman Kardon นะครับ แบตเตอรี่เองก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับตลอดทั้งวันแน่ๆ ฟีเจอร์แน่นขนาดนี้น้ำหนักเท่าไหร่ 2.4 กิโลกรัมผมซึ่งก็ถือว่าน้ำหนักค่อนข้างเบานะ ความบางอยู่ที่ 16.9 มิลลิเมตรก็ถือว่าค่อนข้างบางเลยเมื่อเทียบกับตัว Core i9 การ์ดจอแยก 3060 แรม 32 SSD 1 T นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยแน่นขนาดนี้อย่างที่หาไม่ได้ในแบรนด์อื่นๆ และการใช้คำนี้นะครับ ถัดมาเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อดีกว่านะครับ Thunderbolt 4 2 พอร์ตนะครับ รองรับการใช้งานแบบ full function เลยชาร์จไฟได้ ต่อจอแยกได้นะครับ โอนหาข้อมูลได้ ถัดมาเป็น USB 3.2 Type A 1 ช่องนะครับ แล้วก็ช่อง DC ชาร์จไฟปกติเนาะ ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ เรียบๆนะครับ มีแค่โลโก้ ASUS ZenBook ตรงนี้ 1 จุดเท่านั้น แค่นี้เลย ถัดมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่องนะครับ SD card reader ผมเข้าใจว่าเป็นตัว Express 7.0 แหละ ข้อดีคืออะไร สามารถโอนไฟล์ได้นะครับ 985 เมกะไบต์ต่อวินาทีกับการ์ด SD card นะ หมายความว่าไง ไฟล์ประมาณ1กิกเนี่ย เราใช้เวลา 1 วิ ฉะนั้นไฟล์ 4 กิกคือ 4 วิ ไฟล์ 8 กิกคือ 8 วิ เร็วมาก ๆ แล้วก็ควรจะเป็นด้วยนะครับ ถัดมาก็เป็นตัวไฟล์ละไมนะครับ 1 ช่อง แล้วก็ HDMI 2.1 อีก 1 ช่องด้วยกัน แล้วก็มีไฟสถานะการทำงานตรงนี้นิดหน่อยนะครับ วันนี้ผมพามาดูตรงนี้แบบชัดๆอีกทีหนึ่ง เห็นไหม AAS Ultra นะครับ มีเรื่องของการยกหน้าจอให้สูงขึ้นมาด้วย แล้วก็ยกคีย์บอร์ดให้สูงขึ้นมาด้วย มีไฟลอดออกมา แล้วก็มองเข้าไปเนี่ยจะเห็นถึงตัวพัดลมนะครับ มีข้อสังเกตเล็กน้อยสำหรับผม ระวังนะครับ ถือแบบนี้ เอ้ยเพื่อนดูนี่present งานนะครับ พับหน้าจอลงมาหนีบโอ้ยหนีบนิ้วเข้าให้นะครับ แค่นี้แหละนะ ส่วนที่เหลือถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องเลยที่ผมว่ามัน perfect แล้วก็รอบด้านตอบโจทย์ได้แน่สาย creator นะครับ ถ่ายรูปนะครับ ใช้กล้องเนี่ยเข้าไปนะครับ ไม่ใช่ <laughs> ใช้กล้องแบบ full frame กล้องโปรเนี่ยทำเพลงได้นะครับ ตัดต่อวิดีโอได้ พอดแคสต์ก็ได้ สตรีมมิ่งก็ได้นะครับ สตรีมเมอร์ก็ได้ โอ้ ผมว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ภาษาเพื่อนกันนะ โคตรน่าใช้อะสำหรับสาย creator ของผมอะนะครับ พูดมาทั้งหมดนี้นะครับ ราคา 109,990 บาท ประกันเนี่ยเป็นแบบ 3 ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน ประกัน 3 ปีทั่วโลกด้วย แล้วก็ 1 ปีแรกนะครับ มีประกันอุบัติเหตุอีกด้วยนะ ส่วนอื่นๆนะครับ มาพร้อมกับ Military Grade นะครับ ก็คือมีความทนทานแข็งแรงประมาณหนึ่งเลยในการตกกระแทกนะครับ ฝุ่นละออง ความร้อนความชื้น ความกดอากาศ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องเลยที่แบบ เอ๊ะโน้ตบุ๊ก creator เดี๋ยว มันจะทนหรือเปล่านะ ทนไม้ทนมือแน่ๆนะครับ เพราะว่าเขาการันตีมาแล้วนั่นเอง เอาล่ะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราคงได้มารีวิวตัวเต็มกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับตัว ASUS Zenbook Pro 16X OLED ตัวนี้ก็มาบอกกันหน่อย ถ้าถามผมนะ เครื่องนี้ 100,000 บาท แต่ถ้าแลกกับที่เราสามารถทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ นอนได้มากขึ้นนะครับ productive ได้มากขึ้นเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กสาย Creator ที่น่า ใช้งานขึ้นหนึ่งเลยทีเดียว ปิดท้ายตรงนี้สำหรับผมเองนะครับ คือโน้ตบุ๊กเนี่ยมันโคตรจะแบบ พูดโคตร productive อะแต่ผมเนี่ยหรือว่าคนอื่นๆเนี่ย productive ไม่ทันเครื่องแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าเครื่องมันแรงมันล้ำแล้วก็มันน่าใช้งานมากๆนะครับ เอาล่ะสำหรับ Preview วันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ